เร็วๆ ไปไป เดินออกหน้ายายไปเลย มาลูกมามาฝนมา ทำไมหางฟูจังอะกลัวอะไร ฮะ กลัวอะไรหางฟูหลังสาง กลัวอะไร มีอะไรให้น่ากลัวในป่าเนี่ย ได้กินอะไรแปลกปลอมก็ขนลุกขนชันเลยนะเธอเนี่ย ดูสิหางฟูเป็นปุ่มหมดทั้งสามตัวเลย กลัวอะไรล่ะฝน ดูหางฟูเลย <laughs> ขนลุกเหรอ โอ้ยขนลุก หางฟูอะไร งามจังเลย งามจังเลย มา ลูกมาสร้างบารมีเพื่อหนีบาป สร้างบารมีเพื่อหนีภูมิเดรัจฉาน มามายายพาจงกรม วันนี้เช้าวันที่สี่มกราค่ะ พาเจ้าเหมียวเดินจงกรมในป่า สร้างบารมีเพื่อไถ่บาปให้ตัวเขา ได้หนีจากภูมิวิ่งหนีจากภูมิเดรัจฉานลูก จะได้มาเกิดเป็นนางฟ้าเทวดาหรือว่ามนุษย์ผู้มีคุณธรรม มาลูกมาไปดูหยัง ไว้ อย่าถ่วงเวลามามา ไวๆไม่มีอะไรหรอก มา คลิปที่ทางรกมากเลยค่ะ หน้าแล้งเนี่ย กวาดจะเหมือนไม่กวาดเลย ใบไม้ลงตลอดเวลา ถ้าเว้นสองสามวันแล้วก็ไม่เห็นแผ่นดิน มาเร็วลูก เร็วเข้า มา เร็ว กลางป่าไผ่แล้วค่ะตรงเนี้ย มาลูกมามันจะสาย ไวๆ อย่าแวะพุ่นแวะพี่ อย่าถ่วงเวลา มา สร้างบารมีเพื่อวิ่งหนีจากภูมิเดรัจฉาน กลางภูผาป่าดอย ท่ามกลางภูผาป่าดอย สมัยที่คุณแม่มาอยู่คนเดียวเดี่ยวโดด เดินจงกรมในกลางป่า เป็นเวลาสิบปีกว่า ถึงมีผู้คนมาร่วมในทีม ใช้ชีวิตอยู่ผู้เดียว โดยส่วนใหญ่ ชาวบ้านก็วันพระค่อยขึ้นมาถือศีล พุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธธัมโมสังโฆนะลูกนะ เนินสิบแปด ด่านอรหันต์ทองคำ มีคนคุกเข่ากราบก้อนหินแล้วนะอยู่เนี่ย ให้เดินจงกรมกลางคืน กลัวมากจนหลอกตัวเอง หนูราตรี บ้านห้วยน้อยกา เมื่อปีห้าศูนย์ คุกเข่ากราบหินก้อนนี้ นึกว่าพญาเสือใหญ่ ก้อนที่เหมียวเดินข้ามเนี่ยก้อนเนี่ย นางมาถึงปุ๊บวางตะเกียงนึกว่าเสือนั่งเขม่าอยู่ว่างั้น กราบเสร็จถึงเห็นเป็นก้อนหิน ตาลายกลัวมากจนขาดสติ ส่งทหารลงสนามรบ ก็ไม่มีใครถูก ลูกระเบิดหรือว่าเหยียบกับระเบิด สักคนได้ละ รอดปลอดภัยมาอย่างดีเลย <laughs> เออ สาธุ สาธุค่ะ ตอนนี้ก็สามทหารเสือนะเนี่ย สามทหารเสือเจ้าเหมียว แม่หนึ่งลูกสอง ยายจะปั้นลูกแมว ปั้นจิตวิญญาณเดรัจฉานให้เป็น จิตวิญญาณนางฟ้าเทวดาอยู่ในร่างเดรัจฉานให้ได้ จะเปลี่ยนภูมิ แมวให้เป็นนางฟ้าเทวดาหรือไม่ก็ มาเกิดเป็นมนุษย์รักษาศีลห้าศีลแปดช่วยต่อยอดสืบทอด พุทธศาสนาในภพชาติต่อไป เดินหงอยหงอยไปน่าสงสาร นี่สายฟ้า นะฟ้าเนาะจะได้เป็นเทพบุตรนะลูก สายฟ้า นี่สายฝน อนุนบุญช่วยผู้เป็นแม่ ไม่ไหวช่วย ไม่ไหวลูก